สวัสดีครับ สบายดี Hello everyone มาพบกันอีกแล้วช่องจอนนี่บายเกินครับ ตอนนี้กำลังเดินทางไปเล่นอยู่ที่นาปีใหม่เนาะทุกคน อากาศก็ฝนตกตั้งแต่ตีสี่ ตีสี่ตีห้านะ ฝนตก ตอนนี้ก็ฟ้ามืดๆอยู่ครับ แต่ก็ เริ่มหยุดละ อากาศเย็นสบายดีเนาะเดินมาก็ เย็นสบายแต่ใส่เสื้อกันฝนมาด้วยตอนแรก แต่ตอนนี้ถอดละ ตอนนี้ก็เดินมาได้ประมาณผมว่าครึ่งทางแล้วครับปีใหม่ไปนู่นแล้ว ดิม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 ไปนู่นละ ผมหยุดถ่ายคลิปเล่นอยู่นี้ก่อนเนาะ โอ้เนี่ยนี่มีป่านะทุกคน เมื่อกี้เนี่ยเห็นแบบขึ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย อยู่แถวชนบทเนาะ ในน้ำก็มีปลา มีหอย มีปู อันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ ที่ชาวบ้านเขาเอามาดัก ดักปลาไว้ โอ้บรรยากาศสุดยอดทุกคน โอ้มีหอย นี่ มีหอย มีปลาด้วย เอ้ย เอ้ย เก็บภาพธรรมชาติสวยๆมาไว้ให้ดูนะครับ อาจจะเป็นบรรยากาศที่หลายๆคนคุ้นเคยเนาะสมัยตอนเป็นเด็ก เผาถ่าน ป่ะทุกคน เดี๋ยวเดินต่อครับ ทางเดินไปนาปีใหม่ก็จะประมาณนี้แหละทุกคน ผมว่าต้องมีรองเท้าบูทนะ ถึงจะโอเค รองเท้าแตะถอดทิ้งแล้วตอนนี้เดินเท้าเปล่า โอ้ ธรรมชาติมาก เสียงกบเสียงเขียด โอ้หอมข้าว นู่น เถียงนาปีใหม่ไปถึงก่อนผมละ เดินช้าๆเนาะ ชมวิว สูดบรรยากาศสูดออกซิเจนให้เต็มปอดกันไปเลย เดี๋ยวกลับไปสูด รังสีที่ระยองต่อ <laughs> ถึงแล้ว เมื่อวานก็มาวันนี้ก็มา
สบายดี
ถึงก่อนนานไหม
สบายดีเด้อพี่น้อง
ฮะ
ถึงก่อนนานไหม
บ่เฮิงวันไหนประมาณห้านาที
เดินตามปีใหม่ไม่ทัน
บ่ได้ใส่เกลือโบกบ่ได้ใส่เกลือโบกง่ายๆเด้
ปีใหม่เดิน เนาะนี่ต้องทาบูท
อืมนี่ต้องแบบนี้
ของผมลื่นแพลบแพลบแพลบ ปีใหม่เดินแบบ
โอ้คนพูดแทงงะแล้วทางมันน่ะ
ปีใหม่เดินเหมือนลอยได้อะทุกคนเดินริ้ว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 เลย
มันสิ้นทางเลย
สิไปหาหน่อไม้นั่น
ทำไมเอาส่งกระปุตาก็ท่านอาหาร
เออคอยสิไปหาส่งโกปุตาแล้วก็หาโกสองให้
เออเออนี่ก็สองพันวันเดือนสองอันสองอันจะเป็นอะไร
บรรยากาศ เมื่อกี้น่าจับกระปูตรงนั้นมา ตัวเริ่มเลย
มันจีเนาะ
ปูลายอยู่ว่าสิเราเก็บอยู่ มาฝนตกตอนมันไตดีแล้วตอนฝนตก
ห้อยห้อยกับลายอยู่เบื้องนะกะอยู่
ห้อยก็ได้
เออไปหาจับหอยดีกว่าเนาะ
หน้าห้องนั่นกะ
ห้อยกับปูก็ได้ต้องใส่เกลือปูก็จะง่าย
สงสัยต้อง
ใส่ไปห้าหน่อไม้
เนี่ย
มันจะขุดออก
โอ้อันนี้ปีใหม่ใส่ได้เนี่ย ลองงูอยู่ข้างในเด้อ เคาะก่อนเคาะก่อน นั่นไง ไปละเขียดตัวหนึ่ง
ใส่รองเท้ารองเท้าอยู่บอกมันเจ็บตีนนะ
เจ็บตีนเลยใส่กระบอกมัน
อืมใส่เจ็บตีนขอใส่ถุงเท้า
เก็บกระปูหรือเก็บหอย
เก็บหมดแล้วอะไรที่กินได้
หอยกับปูร้ายโดดมันฝนตกแห้งร้ายพอต้นใหญ่ๆดิดดิดหันมุปูมันไต่
ตัดภาพมาอีกทีหนึ่งเดินไปหาหน่อไม้ทุกคนแต่มาเจอปู เฮ้ยสองตัวเลย
แมน สองตัวเป็น
มันจะเอาเหรอ
เอาไปใส่แกงหน่อไม้ แต่ว่ามันคือสีไตออกใส่กระซักบ่เป็นหยัง
ขากลับค่อยเอาสิ เอามันไว้นี่ก่อน โอ้
เอาไปอันนี้ก่อนก็ได้
อ่าเอาไว้นี่แหละ
ปะ
วาร์ปมาหาหน่อไม้ เดินตามเซียน บรรยากาศสุดยอดจัด มีหอยมีปูมีปลามี หน่อไม้ นี่ ได้หอยด้วย จะได้ไม่กี่ตัว หาอยู่หากินกับธรรมชาติ ตัดภาพมาอีกทีหนึ่งหลังจากที่เราวาร์ปเข้าป่าไปหาหน่อไม้กัน ตอนนี้เราก็มาหาเก็บ ผักขะแยง กับปูนาไปใส่เอาไปใส่แกงหน่อไม้ใช่ปะ
ใช่ค่ะ ลุยเลยบอกสิกันนี่ปะ ดินมันแข็งอยู่ดอกมันบ่ลม
เดี๋ยวจะฟ้องแม่เหยียบข้าวเขา
โอ้ยเขาอันนี้บ่เป็นหยังดอก
มาก็เป่งมาพี่เจือ อู้เห็นหมอกด้วย ไม่ต้องไปแล้วภูทับเบิก อู้พอฝนหยุดแล้วบรรยากาศนี่คือแบบสุดๆสุดยอดมากทุกคน พี่ต้องไปไปด้วยปะเนี่ย
มาด้วยก็ได้ค่ะ พี่อย่างมาด้วยมันไม่ลมหรอก
โอ้ ต้องถอดรองเท้า รองเท้าจม มาเที่ยวลาวถ้าจะให้สนุกต้องเป็น พวกขาลุยหน่อยเด้อ
ผักขะแยงพี่น้อง รอเก็บผักขะแยงไป ไปแกงหน่อไม้
โอ้หอมข้าวเนาะ
เอาบ่ได้
แสดงว่าต้องมีอะไรดีถ้าพี่ใหม่พูดว่าอันแล้วอันแล้ว
มีปลาแต่ว่าเขาสิจับบ่ได้นี่จิ
ไหน
มันมันลงล่ะจักมันไปใส่ล่ะ ปลาขาว
ต้องเอาสวิงมาเนาะ
อืมนี่กระปู แต่แต่กระปูปลาจักไปใส่ มันอย่างนี้มันลอยอยู่ในนี่นะ
นี่ก็ปู ปึ๊บ เอาปะเนี่ยปูเนี่ย
เอาเอาค่ะ โอ้มันอย่างนี่ปลาลอยสิได้ดิพี่น้องเอ้ย มันไปเลยแล้วไป
นี่ไงนี่ไงนี่ไงปลาปลาปลา จับ ปุ๊บ
ไหน ปลาเก่งมาก ไปใส่แกงหน่อไม้ ก็ที่พี่ไม่เห็นมันมันโตใหญ่กว่านี้นะ
ใส่กัน โอ้ยสุดยอด
ตัวที่ไปพี่ไม่เห็นมันโตใหญ่กว่านี้ เจ้านี่
ได้ปะ
บ่ได้บ่ได้
ได้ยินเสียงมันดิ้นอยู่เมื่อกี้เนี่ยปึ๊บปึ๊บ
พี่ไม่จับโตมันแหละมันรุดไป อู้เสียดายดิ
อยู่แถวนี้แหละ ไม่กล้าล้วงไปในรูมันวะ
มันอยู่แถวนี้ล่ะแต่ว่าจักสิอยู่ มันอาจสิหมุนอยู่จ้ะ โอ้เสียดายดิ ป่า
ดิ้นอย่างแรงเลยเมื่อกี้นะ
อือฮึ
ไปแล้ว
สบายแล้ว
ปลาช่อนเฮ้ยนี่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  ได้ปะได้ปะได้ปะ
ยัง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  เอ้ยพี่จานี่
ได้ปะ
ไม่ได้ มันไล่ขึ้นแล้ว มึงยานี่ นี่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 
จับเร็วๆดิ ได้ปะ
ได้ได้ได้ สองตัว
ใส่แกงหน่อไม้เนาะ ตัวมันเล็กก็จะว่ากันเด้อทุกคนเดี๋ยวก็ จะมีคนหาว่าตัวเล็กตัวน้อยเก็บไปทำไมก็เป็นวิถีชีวิตเนาะของชาวบ้าน ถ้าถ้าเพื่อนออสเตรเลียผมเห็นนี่โอ้โห
นี่แต่มัน
ตายเลยไปเก็บปลาตัวเล็กๆแบบนี้มาเนี่ย
ปลามันมันลอยมันลอยขึ้นเรื่อยมันลอยสู่น้ำ
เป็นปลาโอ้ยเดี๋ยวหลุด <laughs> เอาสวิงมาดีกว่าเนาะ
มันถ้าวิ่งอยู่น้ำไม่น่าจะมีนะคะ
โอ้ยนาน ไหน
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง มันน่าจะอยู่แถวนี้นะ ขนาดได้จังสิมันเอาง่าย
มีปะเมื่อกี้นะ
นี่ มันมันมันตามมือปีใหม่นี่มันแก ได้แล้ว
ได้เหรอ ไหน
โคตรเก่ง โคตรเก่ง
โอ้
ระวังมันเต้นไปเด้อ
เฮ้ยดูดิมันตามันบอดหรือเปล่า
โอ้ ตั้งไว้อันนี้สินะ
เฮ้ยตัวใหญ่นะเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ยเก่งเก่งเก่ง โหตัวนั้นเอาไปปิ้งได้เลยนะ
เอาไปปิ้งก็ได้ได้ในขั้นบ่อยากใส่จังหวะ
ไหนดูดิมีอีกปะ
ปีใหม่มาเอาไปปิ้งดีกว่าเบิดแล้วเบิดแล้วเนาะ
เฮ้ยนี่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  ไม่ตลกอีก ไม่กล้าล้วงไปในรูอ่ะ
เราต้องเอาลูกเขาไปหู้ก็ได้ ถ้ามันมีปลาก็บ่ได้รอดเขาไปหู้
โอ้นี่คือความอุดมสมบูรณ์นะ น้ำแอ่งน้ำเล็กๆน้อยๆก็มีปลา มีปูไปหมด เอาอีกไหมปู
เอาก็ได้
กามมาเริ่มเลย กามมาเริ่มเลย นี่ ควายชื่ออะไร ควายชื่อ YouTube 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 โหอ้วนบึกเลยว่ะ YouTube ตัวนู้นชื่ออะไร Facebook
เออ
ไปดูตัวนู้นตัวนู้นตัวเริ่มเลย
ตัวตัวนั้นค่ะซื้อ YouTube ตัวนี้ซื้อหงพญา
อ๋อ
YouTube YouTube
เขากลัว
แต่จะวงพี่จอนนี่มาพักกันเนี่ยโมเมนต์พักกันเนี่ย
ใช่ไหม
ไหนปลาผมนะ
มีกรรมการตัดสิน
ขนาดว่าอันนี้ได้
มีกรรมการตัดสินว่าใช่ไหม
แต่พักกัน
พักกันแยง
โมเมน
มันไม่ใช่
โมเมนกันเนี่ยอ่ะ
เหรอ
แต่มันขายซื่อๆ
มันขายซื้อมันอยู่ในขนาดหน้าไอซุนทันที
อืม
กันแยงยังสิไปเกิด
เออปลามันดกมานี่
เจ้าปลาขืนปลาดงพงุมมาอยู่นะ
อ่ะ ในห้องทำบ่ได้ในทางหน้า
เออมันมันลอยมันลอยอยู่นั่นน่ะพยานมันปลาโล่งเลยจอย
ปลาลงปลาลง
มันโล่งจากให้หน้าเนาะ
ปลาลายได้นี่มันเป็นหมูไฮหนึ่งนี่มีแต่ปลาอันนี้เต็มอยู่
ตัวตัวดีเลยนะเนี่ยเนาะ
อะไรมีแต่ปลานี่
มีแต่ปลาเขินปลาปากเนาะ ปลามันตัวสำได้ได้เป็นหมูเยอะปีให้หน้า
บาสิใส่แกงหน่อไม้ปิ้งเอาเนาะ ปิ้งซะสามตัว
ปีกับปีเออแสดงมันโดกเลย
ปิ้งที่ซะ
ต้องมีสวิงเนาะ
สวิงกะเอาหยากเนาะเกยจ้ะ
เนี่ยพอน้ำมันไหล
ฮะ
น้ำมันไหลมา
น่าให้นะฮะเนี่ยให้ดุม
มันต้องทานย่ามน้ำผ่อนเนาะเกยจ้ะเขาแบบ
ตัวคุยกันแต่มันโดงเบิดกับพ้นตก
อัดน้ำไว้
เห็นมาห้อยกูไปอัดเอาขี้ดินดินใส่เอาหยา
เออ อัดไว้อีก คันพ้นบ่ตกมันน้ำผ่อนแห้งหาหมวน
เมนขันพ้นมาตกได้
เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่
พยาน เออเกยจ้ะ
นี่ ลายดีดอน
ขอสิโทรมาก็ขันอีเมลแล้วว่ามือไร้น้ำ
น้ำเบิด
น้ำเบิ้งขอสิ
<laughs> เนาะ
หอบมาโหลด้
ได ได้ปลาอันนี้หันเมื่อนะเขาก็เอาแบบให้นอนหน่อยเนี่ย เป็นหมูอยู่ซ้ำเดียว
หาหมวนผัดน้องน้องอยู่หัวหน้าดิสักกะจอย
โอ้บรรยากาศสุดยอดมาก
จะซาเลย
ตอนนี้เราก็เดินกลับบ้านจากนาแล้ว บรรยากาศโคตรดีเลย ไปนั่งชิลนั่งเล่นอยู่นาปีใหม่ เดินกลับบ้านก็แวะหาไปเรื่อยเลย หน่อไม้ปู โอ้ย เขียวขจี โอ้นั่ง นั่งกินข้าวอยู่นา กินเยอะมากเลยทุกคน ครูจอยทำแกงหน่อไม้อร่อยมาก อ้าว ไปทางไหนแล้วทีนี้ กอนี้น่าจะเป็นกอสุดท้ายแล้ว ที่จะหาได้เนาะก่อน
ไม่สุดท้าย
ไม่สุดท้ายป่ะ
ยังมีอีกหลายกล่อง
อ๋อ โห ปีใหม่คล่องเรื่องหาหน่อไม้ เอออากาศดีเฉย เมื่อเช้านี้ยังฝนตกอยู่เลยนะ เมื่อเช้านี้หนาว ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะหนาวอยู่ลาว เมื่อเช้านี้หนาวเลยต้องใส่เสื้อแขนยาว หมาปีใหม่เดินนำหน้าแล้ว สมศักดิ์ ข้าว ข้าวเหนียวหมดเลยเนาะตอนนี้ ทุย เอาเอาเอาไปใหม่ รถน้ำทิ่มเขาน่ะ
เรื่องปกติของเขา
จับได้ปะเนี่ย โหรถน้ำข่วนเลือดออกแล้วน่ะ เดินกลับบ้านวิวดีขนาด รู้จักทางไหม หรือว่าต้องให้จับ จี พี เอส Google Map
ไม่รู้ค่ะทางไหนทางกลับบ้านพี่เหรอ
เคยมาไหมทางนี้
ไม่เคยค่ะครั้งแรก
เดินกลับบ้านไงครับทุกคน ทุ่งไร่ทุ่งนา วันนี้เราก็ได้กับข้าวเย็นแล้ว ไหนมาดูดิปีใหม่ นี่ ได้หน่อไม้ แล้วก็ได้ปูนาไปป่นเนาะ ปูนากับหน่อไม้ ไปทุกคน เดินกลับบ้านกันครับ ไปเล่นนามา สนุกสนาน อิ่ม คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับทุกคน ถ่ายบรรยากาศธรรมชาติให้ดูเนาะ ทุ่งไร่ทุ่งนา ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็ยิ้มครับ ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขครับ บ๊ายบาย